สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมีผ้าถุงสวยมากลูกค้าขา ตัดเย็บสำเร็จรูปเรียบร้อยกับคุณลูกค้าขา งานเนี้ยบงานสวยเข้ารูปสวยมากคุณลูกค้าดูสิคะหญิงจะบอกว่าหญิงมีตั้งแต่ไซส์ 28 ถึง 38 เลยค่ะคุณลูกค้าใส่ได้ทุกไซส์แม้กระทั่งคุณลูกค้าที่ เอว 40 นะคะหญิงก็มีให้นะคะยังไงนะคะหญิงให้ดูรายละเอียดก่อนว่าสวยยังไงดียังไงเป็นงานผ้าฝ้ายทอมือนะคะคุณลูกค้าค่ะหญิงตัดเย็บสำเร็จรูปอย่างที่หญิงบอกนี่ค่ะหญิงต่อเอวขึ้นมาให้นะคะต่อเอวเป็นเนื้อผ้าฝ้ายเหมือนกันค่ะเป็นผ้าฝ้ายทอมือช่วงนี้ก็จะช่วยเรื่องหน้าท้องเราค่ะคุณลูกค้าค่ะช่วยเก็บนี่ค่ะเวลาเราใส่นี่นะคะแล้วก็ซับในนะคะคุณลูกค้าหญิงจะให้ดูเนื้อนิ่มเนื้อดี